รู้แล้ว มิน แซม ได้ค่าตัวพรีเซนเตอร์เท่าไหร่ในดิไอคอนค่ะ หลังจากตำรวจนำตัวกลุ่มผู้ต้องหาของดิไอคอนกรุ๊ปทั้ง 18 คนมายื่นขอฝากขังต่อศาลพร้อมคัดค้านการประกันตัวได้ศาลพิเคราะห์ว่าคดีนี้มีการทำเป็นขบวนการและแบ่งหน้าที่การทำนับเป็นเรื่องไร้แรงกระทบเป็นวงกว้างประกอบกับคำคัดค้านของพนักงานสอบสวนและผู้เสียหายเกรงว่าจะมีการหลบหนีและทำให้พยานหลักฐานยุ่งเหยิงจึงมีคำสั่งยกคำร้องไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวต่อมาอดีตนักแสดงดังนายเมธีหรือนายณชิตอำนาจเดชานนท์ซึ่งได้รับโทษจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญาในความผิดตามพรบอาวุธปืนเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมานั้น ทางแอดมินได้โพสต์ผ่านเพจคุยกับณชิตเมธีเปิดเผยชีวิตความเป็นอยู่หลังจากคืนแรกในเรือนจำของแซมและกันค่ะสำหรับเมธีที่เป็นผู้ช่วยในเรือนจำนั้นได้นั่งเป็นเพื่อนพูดคุยเพื่อลดความเครียดนักโทษใหม่ต่อมาภรรยาของเมธีได้ไลฟ์เล่าบรรยากาศภายในเรือนจำว่ากันมีอาการเครียดส่วนแซมดูนิ่งๆเมธีจึงเข้าไปถามอาการและแซมเล่าว่าเคยไปบวชที่อินเดียทำให้ปรุงได้แล้วว่าเรื่องเกิดขึ้นแล้วจากนั้นคุณแซมบอกกับเมธีว่าตอนนี้มีคติประจำใจว่าใช้ชีวิตวันต่อวันคุณแซมเข้มแข็งมากและไม่มีความกังวลอะไรมากค่ะคุณเมธีเลยคุยกับคุณแซมชั่วโมงกว่าได้คุยกับกันด้วยซึ่งได้เล่าข้อมูลลึกของคดีให้พี่เมธีฟังด้วยคุณแซมเล่าให้พี่เมธีฟังด้วยว่าตนเองนั้นเป็นพรีเซนเตอร์ได้ค่าตัว6ล้านบาทส่วนน้องมีนพีชยาได้ค่าตัวพรีเซนเตอร์8ล้านบาทได้สัญญาอยู่ที่1ปีแต่รายเดือนได้นิดหน่อยเองค่ะ ส่วนน้องการมีอาการเครียดในเรือนจำโดยให้ทำขัดฉาก5รอบไม่ได้เลยคงมีอาการมึนและงงพี่เมธีเลยแซวกันไปว่าพอจัดรายการสคริปต์พิธีกร 2-3 ชั่วโมงจำได้หมดแต่ทำขัดฉาก5รอบยังไม่ได้คุณเมธีเลยพยายามสอนให้กันได้คงแต่การนั้นยังคงมึนและเครียดค่ะ